ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากหัวข้อวันนี้ฝากเงินเผื่อเรียกพิเศษ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด วันนะครับฝาก ห้าแสน บาทได้ดอกเบี้ยแบบ step up นะครับสูงสุดที่ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รวมแล้วเป็นเงินนะครับได้ดอกเบี้ยตลอดแคมเปญเท่าไหร่กี่บาทนะครับคุ้มหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ โดยเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษนะครับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดวันให้อัตราดอกเบี้ยแบบ step up นะครับวันที่หนึ่งถึงห้าสิบแปดดอกเบี้ย หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ วันที่ห้าสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ วันที่หนึ่งร้อยหนึ่งถึงหนึ่งร้อยสิบเอ็ดดอกเบี้ย หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย สองจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเทียบเท่าเงินฝากประจำ สามจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนั่นเองนะครับฝากสั้นได้ดอกเบี้ยสูงแถมไม่เสียภาษีเดี๋ยวไปดู นะครับ รายละเอียดการจองเนื่องจากอัตราดอกเบี้ยนี้มีคนนะครับสนใจเยอะมากนะครับมันก็ต้องจองกันหน่อยนะครับโดยวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับมีจำนวนนะครับห้าสิบสิทธิ์นะสามารถจองได้ที่บริเวณประตูทางเข้าห้างนะครับณเวลาลงทะเบียน สิบนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกานะครับ แล้วก็วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด มี เจ็ดสิบห้า สิทธิ์นะครับบริเวณประตูทางเข้าเหมือนกันนะครับเวลาลงทะเบียน สิบนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ยี่สิบห้า สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด เจ็ดสิบห้า สิทธิ์เช่นเดียวกันนะครับสถานที่จองคิวบริเวณประตูทางเข้านะครับเวลาลงทะเบียน สิบนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาจำกัดสิทธิ์ภายในงาน หนึ่ง คนต่อ หนึ่ง สิทธิ์ตลอดทั้งงานนะครับใช้บัตรประจำตัวประชาชนในการจองสิทธิ์เงื่อนไขการเปิดบัญชีเปิดบัญชีขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาทฝากสูงสุดนะครับ ห้าแสน บาทต่อรายนะครับโดยต้องมีใบจองจากงาน Thailand Smart Money สุราษฎร์ธานีครั้งที่ สิบ นะครับระยะเวลาเปิดบัญชีสามารถเปิดได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด ไปจนถึง หนึ่ง กันยายน สองห้าหกเจ็ด เลยขอแค่มี ใบจองแค่นั้นเองนะครับจำนวนสิทธิ์หนึ่งคนต่อหนึ่งสิทธิ์ตลอดทั้งงานนั่นเอง และถ้าใครเปิดบัญชีภายในงานรับฟรีนะครับกระปุกออมสิน gsb Love Earth นะครับรับไปเลยนะ หากสงสัยประการใดสอบถามนะครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า ธนาคารออมสินนะครับหรือ ดับเบิลยู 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 ดอท gsb ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับสอบถามกันได้เลยนะครับใครสนใจแคมเปญนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับพรุ่งนี้เจอกันภายในงานนะครับ คำนวณดอกเบี้ยเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด วันนะครับให้อัตราดอกเบี้ยแบบ step up นะครับมันเป็น step step ไปเดี๋ยวเรามาดูกันวันที่หนึ่งถึงห้าสิบแปดนะครับเงินต้น ห้าแสน ดอกเบี้ย หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวนวัน ห้าสิบแปด วันดอกเบี้ยให้รับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบแปด สตางค์วันที่ห้าสิบเก้านะครับถึงหนึ่งร้อยนะดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ จำนวนวัน สี่สิบสอง วันดอกเบี้ยให้รับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบหกบาทสาม สตางค์ วันที่หนึ่งร้อยหนึ่งถึงหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับดอกเบี้ย หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวนวัน สิบเอ็ด วันดอกเบี้ยให้รับ เก้าร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทสี่สิบห้า สตางค์รวมอัตราดอกเบี้ยทั้งหมด สามพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทยี่สิบหก สตางค์นั่นเองนะครับ สรุปเงินต้นนะครับ ห้าแสน บาทบวกดอกเบี้ยนะครับ สามพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทยี่สิบหกสตางค์นะครับเป็น ห้าแสนสามพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทยี่สิบหกสตางค์รับอัตราดอกเบี้ยนี้ไปเลย ก่อนจากกันนะครับใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากจะมาในทุกๆวันนะครับแล้วก็กลับมาพบกับแคมเปญนะครับใหม่ๆแคมเปญเด็ดๆนะครับแคมเปญที่อยู่ในช่วงนี้นะครับเราจะมาคำนวณกันนะฝากกดไลค์ด้วย ก่อนจากกันนะครับขอเอาเรื่องราวเตือนภัยนะครับจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาเตือนทุกท่านกันก่อนนะครับการจัดการบัญชีม้าหรือบัญชีต้องสงสัยนะครับเมื่อมีใครมาแอบอ้างว่าคุณเป็นบัญชีต้องสงสัยนะครับให้คุณโอนเงินมาตรวจสอบเราทุก ทุกยอดนะครับมีเงินเท่าไหร่โอนมาให้หมดนะครับอย่าเชื่ออย่าโอนเด็ดขาดนะครับเพราะพวกนี้มันเป็นมุกของมิจฉาชีพที่พยายามหลอกเอาเงินคุณนะครับเอาเงินคุณไป เพื่อที่จะ ดูดเงินคุณทั้งชีวิตที่คุณเก็บมาทั้งหมดเพราะนั้นไม่เชื่อนะครับไม่โอนเด็ดขาดนะครับ อย่าหาทำนะครับถ้าใครไม่อยากเสี่ยงโดนแอปดูดเงินนะครับเมื่อมิจฉาชีพพยายามปลอมแปลงนะครับอ้าง อ้างนู่นอ้างนี่อ้างว่ามาจากเว็บไซต์นู่นเว็บไซต์นี่อ้างมาจากเว็บธนาคารบ้างอะไรบ้างนะครับ อย่าโหลดเด็ดขาดให้โหลดแอปนอกให้คลิกลิงก์นะครับพยายามอย่าโหลดอย่า add ไลน์คนที่ไม่รู้จักแม้มันจะมีโปรไฟล์หน้าตานะครับ ขนาดไหนก็อย่านะครับอย่าสแกนใบหน้าสงสัยให้โทรตามหน่วยงานเบอร์ตามหน่วยงานที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับปรึกษาญาติปรึกษาพี่น้องนะครับปรึกษาลูกก่อนนะอย่าทำตาม กลโกงนะครับหลอกขายของออนไลน์เช็คให้ชัวร์ก่อนตัดสินใจซื้อนะครับพวกนี้กลขายสินค้าออนไลน์จะพยายามขายของถูกนะครับสวมสวมรอยนะครับเป็นร้านค้าดังนะครับหรือคนดังอินฟลูเอนเซอร์นะครับดัง สินค้าพวกนี้มันจะไม่ตรงปกแล้วมันจะพยายามให้เก็บปลายทางนะเพราะว่ามันไม่อยากให้รู้บัญชีที่โอนมามันก็พยายามส่งไปให้คุณเก็บปลายทางนะครับ พวกนี้นะครับอย่าไปเชื่ออย่าหลงเชื่อนะครับให้ซื้อสินค้านะครับที่ มีในแหล่งที่มัน เอ่อต้องเอ่อให้น่าเชื่อถือนะครับน่าเชื่อถือแล้วก็มีตัวตนจริงอย่างน้อยๆนะครับมีรายละเอียดการเปิดบริษัทต่างๆนะครับเพื่อไม่ตกเป็นเหยื่อเหล่านี้นะเพราะนั้น ต้องระมัดระวังด้วย เงินก้อนสุดท้ายในชีวิตคิดให้ดีก่อนเชื่อใครนะครับ เงินเราเก็บหอมรอมริบมานะครับ ตั้งนานนมนะ แล้ววันวันหนึ่งมีโจรที่ไหนมาก็ไม่รู้แอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเรานะครับ ว่าเราฟอกเงินว่าเราโกงนู่นโกงนี่ ทั้งทั้งที่เราเองก็ไม่ได้โกงไม่ได้อะไรนะครับ อย่าเผลอตกใจนะ พวกนี้มันจะพยายามหาสาเหตุหาเหตุผลให้เราตกใจ มีหมายสารปลอม มีรายละเอียดนะครับ เอกสารราชการปลอมนะครับ แล้วก็ส่งมาให้คุณทางไลน์หรืออะไรนะครับ อันดับแรกโทรมาก่อนนะ พยายามนะครับ ตั้งสติให้ดีนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่คนเหล่านั้นนะครับ พยายามแอบอ้าง ไม่เชื่อนะครับ แล้วถ้ามันให้โหลดอะไร ไม่โหลดนะครับ ถ้ามันให้คลิกลิงก์คลิกเว็บไซต์อะไร ไม่คลิกนะครับ ไม่ว่ามันจะกล่าวหาอะไรก็ตามนะครับ ให้ตั้งสตินะครับ แล้ววางสายหรือปรึกษาลูกๆหลานๆคนรอบข้างนะครับ จำเอาไว้ว่านะครับ เรื่องพวกนี้เป็นมุกที่ใช้กันมานานนะ ไม่ว่าจะเป็นบัญชีคุณพัวพันยาเสพติดนะครับ ต้องโอนเงินมาตรวจสอบด่วนนะครับ หรือลงทุนกับเราได้ผลตอบแทนสูงนะครับ ไม่เชื่อ ไม่คลิก ไม่โอน ไม่โลภนะครับ คุณก็จะปลอดภัยจากภัยเหล่านี้นั่นเองนะครับ